ไปลูก ไปค่ะตามไปเบิง เพิ่นสิไปกลของลูกชายจ้ะ ตามมาค่ะ บรรยากาศ แดดฮ้อนหลายกะ อยู่ยากค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตัดผมค่ะ ยายสมัยตัดผมให้สั้นเลยค่ะมันฮ้อนมันอยู่ยากหลายกะเด้ ค่ะ ไปค่ะพี่น้องเพิ่นสิไปกลอีหยังดอกนั่นตามเพิ่นไปค่ะ ให้เบิ่งสวน บรรยากาศงามๆ จะไปขุดอะไรก็ ไปค่ะไปเบิ่งนำกัน เพิ่นสิพาไปกลอีหยังดอกนั่น ให้ชมนะคะพริกก็งามๆเลยค่ะพี่น้องนี่แต่ว่าท่านได้เก็บออกมาก็ต้องสิมาเก็บจ้ะ มาค่ะ ชมไปตามตามกัน บรรยากาศ
ยังเสียไม่พออยู่เนาะ ต้องหัดเฮ็ดเบิ่ง แม่ เนี่ยสูมันใส่สูสิเป็นสิ เดี๋ยวก่อนคือตะปูมาไป มันสิตอกลง ไป โอ้ย ที่ไหนจะไปเป็นผัวเนาะนี่เนาะมันสิช่วยบ่เนาะ
เขาที่ร้าน
ทำปักหลักซื่อๆก็เฮ็ดบ่ได้เว้ยที่นั่นเสือกมา
เสือกอยู่ไส เสือกอยู่ไสเถา
เสือกอยู่ร้านค้ามั้ง
ฮะ
อยู่ร้านค้า
<laughs> คนยังฮ้อนแดด <laughs> เอ้ยเฒ่าเอ้ย หลานได้กะหลานได้กะหลานนั่นละอ่ะ
แถวไอ้มันขุนศรี
ฮะ
มันขุนศรี
ตัวไหน
นี่แหละนี่ ยาได้กินเกือบทุกต้นเลยว่า
เขาเฮ็ดจังได
เอาเสือกมาให้อีจอย
จอยย่างกันยังบ่มีแห้งละบนหูบ่ชีวิตเขานี่เพิ่นต่อต้านเขาได้ พี่จอยหาเสือกก่อนนี่
เสือกมันเต็ม
ไหนเสือกมันได้เต็ม
เออยังหาว่ามันสิ กระเด็นใส่ตาโต
กระเด็นใส่ตาก็สิ ประทานอภัยค่ะ มันบ่เห็นค่ะ
นะลูกเป็นผู้ตอกหลักแม่เป็นผู้ผูกของมันจะไปรอดบ่ ถูว่าเสือแดง
เนี่ย
เป็นยังเขาเออ
ก็ป่วยมานะเอ้ยโอ้
ลองคิด เฮ็ดเบิ่งเนี่ยเป็นหยังเบิ่งแล้วผมปลูกมาเท่าไหร่นี่ก็ได้ บ่ การนี้แหละฮะกูป่วย กูบ่ได้มานำสู
แม่ก็รู้เห็นบ่เป็นขายทิ้งเจ้านาย ขายทิ้งเลย
ตำแหน่งก็อยู่ดอกเนาะ อยู่บ่ล่ะ
นี่แหละวัดฉลาดเขาเอิ้น
มันต้องฟังเลยคุณ
เออ
วัดฉลาดเนาะ
คนสลาด มันก็จำฝังนี่แหละ เอาแล้วมัดแน่นสักหลาย พ่อตอนนี้แหละพ่อแล้ว มันจะถึง
มาเชื่อแล้วพี่น้อง
ตอนนี้ก็อยู่แล้ว
บักม่วงกระดกดกได้พี่น้องเอ้ยมันธรรมดาเลย ดกหลากสากนี่
ที่บอกเขาว่าปลูกเอง
ปลูกเองอยู่ค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องละสิว่าบ่บอก สิให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนนี่ เมื่อเขาดกซ้ำใดบักม่วงนั่น จับกล่องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เนี่ยพี่น้องเนี่ยจับกล้องแล้วจ้า เบิ่ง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 ว่าดกซ้ำใด ดกจนอ่อนค่ะ พออ่อนแล้วก็ได้เอาไม้มาตอก
คนหรือ บักม่วงมันอ่อน
ใส่
คนหรือบักม่วงอ่อน
<laughs> คนก็สิอ่อนแน่อยู่ตัวมันเมื่อยเนาะ <laughs> คนก็อ่อนอยู่จังว่าล่ะพี่น้องเอ้ย อ่อนก็ตามมันถอนเนาะคนเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งว่าบักม่วงเขางามสำใดนี่ บักม่วงพันธุ์นี้หยังก็ท่าน
มันขุนสี
มันกรุงศรี
มันขุนสี
โอ้มันขุนศรีโอ้เว้าผิดขอโทษขออภัยจ้ะ
แม่ก็เลย ก็ยังบ่ฮู้ก็ยังอยากเฮ็ดทำยูทูบเนาะ
โอ้ยกะบ่ฮู้นั่นล่ะจังมาเว้าให้หมู่ฟัง กะ ตามภาษาแหละเฒ่าเอ้ยหัดเรียนรู้ นี่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ห่อฝรั่งค่ะให้เบิ่ง ว่าแน่นอนจำไหนนี่ ตาเจ้าของก็บ่เห็นหงหรอก นี่ค่ะกำลังออกก็มีพี่น้องเอ้ยนี่ ดกเกินเนาะคุณดกเกินนี่เอาทิ้งแม่นบ่ ดกเกินนี่เอาออก
ก็มันหลายแห้งก็เอาออกเนาะ หน่วยบ่ใหญ่
หน่วยบ่ใหญ่ต้องเอาออกพี่น้องเอ้ย นี่พอห่อไปเท่านี่สองอันสามอันนี่
หมดละ
เดี๋ยวสิตั้งกล่องก่อนเด้อเดี๋ยวสิห่อน้ำ ซอยเหลือซึ่งกันและกันเด้อ
ออกแล้วนะ กิ่งละสอง
หืม
หน่วยนี่พอ
บ่
นี่ห่อได้เลยทีนี้
ไอ้
นี่กิ่งละสองหน่วยแล้วนี่
นี่นะห่อได้เลยแมันบ่
โอ้ยกำลังสิได้เงินก็สิแดดมาที่นี่
แดดมามันก็สิเฉานี่ เฉาแดด
ก็สิแก่เพิ่นสุกตัว
เฉาแดดเฉาแดดพี่น้องเอ้ย มันแก่ก่อนสุกละ งามงามพี่น้องโอ้ ว่างกล่องไม้ว่างกล่องไม้ วางกล่องให้มันแนมเห็นเนาะพี่น้องเนาะ งามจังซั่นว่า แดดฮ้อนไวแต่ละ ถ้ามันสามหน่วยเนี่ยเอาออกหน่วยหนึ่งบ่ทัน นะ เออเอาออกลูกหนึ่งเนาะให้เหลือสองลูกเนาะ โอเค จะได้ห่อถูกกันนะบ่หยัง มีแต่หน่วยลูกๆ
รุ่นใดละ น้อยหลายก็จะห่อเด้อ
หน่อยว่านี่
รุ่นนี้ได้อยู่
แต่สองหน่วยยังเสียออกหน่วยหนึ่งบอก น้องบ่ต้อง
เอาออก มันหลายหน่วยบ่ใหญ่
ต้องเอาออกหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง คันนั้นมันจะบ่ใหญ่มันเบียดกัน จริงละลูก เอาออกจริงละหน่วยเนาะ ลาละสาวคำนางพอแต่เดียวเห็นหน้า ห่างตายิ้มมาใส่ นั่นนาเป็นนา ล่ำก็บ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยก็ล่ำไปสลา ล่ำน้ำหอฝรั่งน้ำจ้าพี่น้อง โอเคถือว่าได้หลายอยู่พี่น้องได้หลายอยู่ห่อได้หลายอยู่ค่ะมื้อนี้ ทอพ่อเอิ้นลูกทอเอ้ย พ่อเอิ้นพ่อเอิ้น มาแต่แม่ พ่อเรียกพ่อเรียก เอาลักไปขุดบักม่วงเอาเสาไปค้ำบักม่วงได้แล้ว คุณน่ะเอาลักไปค้ำบักม่วงบักม่วงมันสิล่ม ได้ยินไหมล่ะ มาเร็ว มาตามพ่อเอิญแน่นั่น พ่อเอิญหาอยู่นั่น น้อยใหญ่เติบอยู่เนี่ย พ่อเอิญ พ่อเรียกพ่อเรียก ไปทำไม
เราไปฝังหลักต้น ที่ห้วยดกๆนั่นแหละ เฮ็ดเบิ่ง เชื่อในฝีมืออยู่
โอ้เขาเนี่ย
โอ้ ย
เขาแน่นอนอยู่ดอกเขาแน่นอนอยู่
เนี่ย ตาปอด คนอหย่างจังเข้าตาแต่ว่าโอ้คนนี่นะฮะ จักอีหยังดอกสูนี่
หน่วยปักใหญ่เปร่งเลยนี่
หยัง
ห่อละ นี่หน่วยนี่ มันห่อมันหน่วยใหญ่นี่สิห่อนี่
เออ เบิ่งเอาเนี่ย
ตัดจังสีเห็นอยู่นี่
แม่มึงจำฝังหลักสิ
กระดิ่งหน่อยเนาะ
ก็สิหดทั้งหมดนี่ว่านทั้งนี้ พอกล้วยมันต้อง
หน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ยผู้ขามาอ่อนโอ้ย ฝรั่งอังกฤษ หมากฝรั่งหมากฝรั่ง ต้นนี้ก็หน่วยกำลังเริ่ม สวนแดดบ่ว่าต้น สวนแดดบ่ต้นนั่นบ่ดอก ว่า ฮะ ว่ามันสวนแดดบ่ว่าดอก ไม่มันคือสิสุกไปคักแต่ ว่ามันสวนแดดแล้วผู้ข่าวว่า นี่ไงคุณ นี่คือบ่แม่นบ่ เหลืองๆนั่นสิบ่แม่นบ่ สวนแดดบ่นี่ โอ้ยหมดหลาย ได้บ่ล่ะลูก
เสียบไปมัดก่อน
อันเสื้อคือนั่นน่ะ มันดกแห้งจนมันร่วงบ่ มันดกแห้งจนมันล่มแม่นบ่ ฮะ มันล่มเลยแม่นบ่ นี่เสือกอยู่แถวนี้ว่าไม่เห็นอยู่ เห็นเชือกอยู่เลยล่ะ
ก็ฮดเนี่ยบักม่วงบักเขียบ สะเดา
เดี๋ยวขอฮดหยังเดี๋ยว
กูก็ฮดมื้อเช้าแล้วเด้นี่เด้กูก็สิฮดกล้วย ฝรั่งทั้งนี้ตัว เฮ้ย ว่าอีไดน้อยย่านตะพอได้เกียบเจ้าของ มาตัดมันเนี่ย
อุ้ยคัน
อ่านต้องเสียเปรียบ <laughs>